อืมฟรีเกมเก็บลงขาดแค่ตัวเดียวนะ ดอกนี้เอาไปอีกหนึ่งดอกนะครับท่านผู้ชมสวยๆกันไปเลยนะครับ แม่พันห้าร้อยนะครับ พันห้าพี่ว่าไงนะครับคนดู <laughs> อ้าว อีกดอกเหรอครับเนี่ยท่านผู้ชม เวอร์เกินไปหรือเปล่านะครับ แล้วรอบนี้ได้เยอะกว่าพันห้านะครับ เท่าไหร่นะครับ โอ้โห โอเคผมก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง เอส เค นะครับ วันนี้ก็ได้อยู่ที่ตัวเกมนะครับฟีนิกซ์นะครับ นกฟีนิกซ์นั่นเองนะครับมา <laughs> วันนี้มีทุนที่สองร้อยบาทนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ มา เปิดแรกนะครับอย่างที่เห็นนะครับก็ไม่เข้านะครับ เกมตัวนี้เนี่ยมัน feel แบบว่านะครับ อ่าโอ้โหมันต้องให้แบบใกล้ๆหมดก่อนนะครับ เออ ไม่รู้เป็นไรนะครับ แต่ว่าผมก็ เอ้ย แม่ปั่นไม่ดูทุนเลยนะครับ นี่ไงความห้าวนะเพื่อนนะ อ้าวฟรีเกมลงนะคนดู มาดิ ดูท่าแล้วจะรอดนะครับ เหลือห้าบาทสุดท้ายนะครับ เอ้า ไอ้เหี้ยฟรีในฟรีคนดู โอ้โห ก็มาดิครับท่านผู้ชม เฮ้ย แตกหน่อยดีเพื่อน เฮ้ย มาดิครับ คูณห้าไปหกสิบสองบาทนะครับ ขอทุนคืนหน่อยละกันนะครับคนดู โอ้โห ร้อยยี่สิบเก้านะครับ มา มาดิ มาดิเพื่อนมาดิ โอ้โหขาดแค่สี่บาทนะครับ ถ้วยทองไปนะครับ ดอกนี้แปดสิบสองบาทนะฮะ คูณมันก็จะเพิ่มให้เรื่อยๆนะครับ เอาละนะครับ มาแล้วนะครับ เรื่อยๆทีละนิดนะครับ กินทีละนิดนะครับ มา เบ้มไปนะครับ โอ้โห สวยจัดเลยนะครับ มาดิฮะ โอ้โหแล้วดอกนี้มาเต็มจอนี่ครับ โอ้โหจัดไปสวยๆนะครับรางวัลไม่กล้าไปแล้วนะก็ดูนะ โอ้โหมาไหลไปเท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับเพื่อนนะ และสุดท้ายนะครับก็มาแล้วนะครับเด็ดๆโหดๆนะครับกับเกมนกฟีนิกซ์เนี่ย ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรนะครับอืมก็อยากจะอ่านออกอยู่นะครับแต่ว่า ค่อนข้างที่จะแบบว่าตกภาษาอังกฤษนิดนึงเนี่ย <laughs> มาโอเคยี่สิบสี่ free spin ได้มา หนึ่งพันห้าร้อย ห้าสิบห้านะครับใน bet ห้าบาทนะครับโอเคทุนเราก็ได้คืนมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะเล่น bet ห้าสิบยาวๆเลยละกันนะครับ มาดิ มีทุนแล้วนะครับ กูทุนน้อยนี่แดกกูจังเลยนะคนดู <laughs> มา เอาล่ะนะครับไอ้เชี่ยวายนะครับคนดู เวอร์จัดเลยนะครับมาดิมาดิ โอ้โหเท่าไหร่กันครับเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห หนึ่งหมื่นแปดร้อยเชี่ย มาดิครับปั่นเล่นๆนะเนี่ยคนดูอืม ห้า แล้วยังไงนะครับ ก็สบายใจแล้วนี่ครับตอนนี้ใช้กำไรเล่นล้วนๆเลยนะครับ ทุนมาเพียง สองร้อยบาทนะครับ อืม อืมฟรีเกมเก็บลงขาดแค่ตัวเดียวนะ ดอกนี้เอาไปอีกหนึ่งดอกนะครับท่านผู้ชมสวยๆกันไปเลยนะครับ แม่พันห้าร้อยนะครับ พันห้าพี่ว่าไงนะครับคนดู <laughs> อ้าว อีกดอกเหรอครับเนี่ยท่านผู้ชม เวอร์เกินไปหรือเปล่านะครับ แล้วรอบนี้ได้เยอะกว่าพันห้านะครับ เท่าไหร่นะครับ โอ้โห ไอ้เชี่ย มาหกพันเลยนะครับ แม่โคตรสวยเลยครับ เอาล่ะนะครับ โอ้โห หมื่นแปด โอ้โหเอาเป็นว่า เลิกเลยนะครับขอตัวลาไปถอนก่อนละกันนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามาลองเล่นนะครับเกมนกฟีนิกซ์นะครับค่าย พี จี นะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็คุ้มมากแล้วนะครับทุนสองร้อยแตกมา หมื่นแปดพัน นะครับก็เลิกเลยนะครับเอาเป็นว่าก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เลยนะครับสวัสดีครับ